แม่นแท้บ่เขาว่าตัวสูบยาบ้า
อืม แม่นความเขาหั่นแหละ
อ้าว โตเป็นเพลคือสูบ
ก็ย้อนมันติดนี่ละมันยาไม่ได้
เม็ดเท่าเลยยาบ้า
สามสิบพัน
โอ้ยแพงกว่ากีตาร์ติอีก
เท่าเลยตัวซื้อกีตาร์ตัว
เช้าห้าพันซื่อ
มันดีบ่เลอโตจังชุบยาบ้า
สุกระเบิ้งเอาสภาพคุณนี่แหละน้องนุ่งเอ้ย กูหั่งซะบ่หมู่กูผู้ลังคนนะ ได้เฮือนก่ออยู่ ได้รถจักรขี่แล้ว บัดกูนี่ ทุกงอดงอดอยู่ ทอกีตาร์หน่อยเดียวก็ยังไม่ได้ปัญญาชื่อ
แต่เลยไม่เลยเพลอเงินตัวไปใช้หมดซะ
ไม่ได้ไปซะเลยละ ได้มากับป้อมใส่แต่ยาบ้าฮะละ
ตัวคือมียาซั่น ตัวมีเป็นคนดีอะ
โอ้ ชีวิตกูนี่ ถึงกูสิมีกินเหล้ามีสูบยาบ้า ก็มีได้เพื่อนับถือกูแล้วนะ
กระตูสองคนนี้เด้ นับถือตัวเป็นอาจารย์นะ เนาะมาเจ้า
เออน่า
สูเบิ่งเอาน้องนุ่งเอ้ย คันสูมีเยอะตกอยู่ในสภาพคือกูนี่ บัดชูใหญ่มา ชูใหญ่เอ็ดคือกูได้เนอะ